ก็ผ่านกันไปแล้วครับ กับการแข่งขัน Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 และในปีนี้ Rookie Racing Team นำทีมโดยโมริโซ อากิโอะ โตโยดะ ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ส่งรถ 3 รุ่นที่ใช้พลังงานความเป็นกลางทางคาร์บอน เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ประกอบด้วย ORC Rookie GR Corolla H2 Concept ORC Rookie GR 86 CNF Concept และ CP Rookie Prius CNF HEV GR Concept ที่นำมาใช้ในการแข่งขัน Endurance เป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วย การแข่งขันครั้งนี้ นอกจากท่านประธานอากิโอะจะร่วมลงแข่งขันด้วยตัวเองแล้ว ยังมีคุณขจร จีรวนนท์ผู้บริหารเครือ CP มาร่วมขับรถ Prius ลงแข่งขันด้วย รายการ Idemitsu Buriram Endurance Race สนามนี้เป็นการขับรถต่อเนื่องยาวนานถึง 10 ชั่วโมง และหลังจากการแข่งขัน 10 ชั่วโมงผ่านไป ทาง Rookie Racing Team ทั้ง 3 คัน ขับจนจบการแข่งขัน และสามารถคว้ารางวัลในกลุ่มรถใช้พลังงานคาร์บอน Natural Fuel ไปครอง ก็ต้องคอยจับตาดูกันว่า เทคโนโลยีในสนามแข่งขัน จะถูกนำไปต่อยอดพัฒนาใช้กับรถที่จะขายจริงคันไหนในอนาคต